พี่มาดูนะครับผมเครื่องกรองน้ำตัวนี้วิธีการใช้นะครับอันดับแรกเลยนะครับผมไฟมันจะขึ้นทั้งหมด3ดวงนะครับฟ้า cool ส้ม power hot คือแดงมันดับแล้วที่อย่างที่พี่เห็นเมื่อกี้นี้ขึ้นสีแดงใช่ไหมครับโอเคนะครับไฟ3ดวงนี้นะครับพี่มันจะไม่โชว์ตลอดถ้าร้อนอยู่ที่90องศาเขาจะดับไปเหมือนน้ำร้อนเลยเขาจะตัดเองและควบคุมอุณหภูมิโดยอัตโนมัตินะครับน้ำเย็นจะเย็นอยู่ที่ประมาณ5องศาครับถ้าเย็นปุ๊บเนี่ยไฟตัวนี้จะตัดไปนะครับเขาจะโชว์แค่ไฟ power ไว้ให้พี่ดูอย่างเดียวนะครับถ้าเครื่องมีปัญหาไฟตัวนี้จะดับไปนะครับผมแล้วก็ถ้าไฟบ้านดับหรืออะไรประมาณนี้นะครับไฟดับตัวนี้ก็จะดับไปนะครับผมตัวนี้นะครับเขาจะไม่โชว์ตลอดนะครับทีนี้นะพี่ระดับน้ำก็คือมีฟ้าน้ำเงิน แดงนะครับน้ำเย็นคือพี่กดอย่างนี้ได้เลยนะครับผมน้ำไม่เย็นพี่กดตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าน้ำร้อนนะครับพี่จะกินโอวัลตินกาแฟพี่กดอย่างนี้ไม่ออก นะครับวิธีการกดนะพี่
กดตัวนี้ก่อน
กดตัวนี้เข้าพี่กดตัวนี้เข้าไปครับ วิธีการไม่เจ็บมือนะพี่กดเข้าไปปุ๊บดันแก้วเข้าไปปล่อยมือออกพอพี่ได้น้ำร้อนพี่ดึงกลับมาหาตัวนะครับแค่นั้นเดี๋ยวพี่ลองกดนะครับ พี่ลองกดดูครับ น้ำเย็นก่อนพี่ลองกดแล้วลงอันนี้จุ่มๆน้ำเย็นพี่มันจะเย็นไหม
อืม
พี่ลองแตะน้ำพี่เย็นไหม
เย็นครับ
โอเค
อันนี้
น้ำไม่เย็นพี่แตะดูได้เลย
น้ำไม่เย็น
นะครับน้ำร้อนพี่กดเข้าไปก่อนพี่ ดันแล้วพี่ปล่อยมือออก อันนี้น้ำร้อนพี่นะอันนี้จะ
ควันออกแล้วรู้แล้ว
ใช่ครับ
<laughs> รู้แล้วว่า
<laughs> ชงมาม่าชงอะไรได้เลยพี่กินได้หมดมาม่าชงได้หมดเลยใช่ครับตรงนี้แล้วก็จะมีสวิตช์อยู่2ตัวนะพี่
เออ ด้านหลังนะ
ด้านหลัง สีแดงคือน้ำร้อนสีเขียวคือน้ำเย็นถ้าพี่ปิดน้ำเย็นแบบเนี้ยปุ๊บเนี่ย น้ำก็คือกินได้ตามปกติเขากรองปกติแต่แค่ไม่ร้อนไม่เย็นครับแต่ถ้าวันนี้พี่อยากกินน้ำเย็นพี่กดเปิดก็ได้ปิดน้ำร้อนก็ได้
ไม่เย็น อืม
น้ำร้อนก็จะกลายเป็นน้ำที่ไม่ร้อนนะครับแต่ถ้าพี่ปิดทั้งสองตัวเลยก็คือเป็นน้ำที่ไม่เย็นนะครับแต่ผมแนะนำให้เปิดไว้ตลอดดีกว่าเพราะว่าตัวนี้เขาจะไม่กินไฟเพราะยังไงเพราะตัวนี้ครับได้อุณหภูมิแล้วเขาตัดเองเขาไม่เหมือนตู้เย็นถ้าเป็นตู้เย็นก็ตึงตึงเหมือนเดิมครับแต่ตัวนี้ไม่
ตัดเอง
ตัดเองเลย
โอ้แต่น้ำร้อนแล้ว
โอเคครับ ลองทานดูครับพี่ จะไม่มีกลิ่นคลอรีนนะครับจะไม่มีเฟื่อนลิ้นเลยนะครับผมจะแค่จะมีกลิ่นใหม่ของไส้กรองเฉยๆใช่ครับเดี๋ยวมันจะหายไปเพราะเราจะใช้ทุกวันมันจะหายไปเองพี่ กลิ่นใหม่เขาเรียกกลิ่นเห่อบ้านเราเรียกกลิ่นเห่อพี่ใช่ครับผมลองทานน้ำพี่ทานน้ำเย็นยังเมื่อกี้นี้
น้ำเย็นแล้วครับ
โอเคครับผมแต่มันจะเย็นกว่านี้เพราะว่าเราให้อุณหภูมิเขาตัดไป
ตอนนี้มันยังไม่ตัด
ครับผมพี่
อ๋อแต่น้ำร้อนแล้ว
ชูนิ้วหน่อยครับพี่